ได้เลย
เนี่ย
จริงเหรอ
จริง
เอานี่ไปเก็บเลยค่ะเดินได้แล้ว
แกไม่เดินเลย
ว่าขามันอ่อนนะ
ขามัน
เราจะลุกเดิน
ไม่ให้ขึ้นรถแล้ว
มันจะพับ
อนุญาตถ่าย
อ่า
จริง
คลิปนะคะ
นี่เพิ่งนี่ครั้งแรกที่เดินได้เยอะขนาดเนี้ย
เดินยังไม่คล่องค่ะแกเก่งๆก็เดินได้
ขนาดเราเข็นไปให้ไปไปใส่บาตร
ตั้งแต่ปีใหม่เลยเด้ออ๋อนี่หมออ๋อเหรอ
จริง นี่เรื่องจริง
โอ้ขนลุกเลยวะ
จริงจริงคุณหมอจริง
ขนลุกตัวเอง ขนลุกตัวเอง
จริงแค่เดินแค่สองสามก้าวไปห้องน้ำยังไม่เดินเลยอ่ะ เดินไม่ได้อ่ะ คือจะล้มจะล้มจะล้ม
เมื่อกี้เดินไม่คล่องเลยนะ
ใช่
เห็นไหมบอกว่าแล้วเราเดินได้เห็นไหม
ก็ถึงได้บอกว่านี่แหละเดี๋ยวต้องพาแกเดินทุกวัน
เออ เห็นไหมเดินได้แล้วเห็นปะ
อืม
หัวเราะมารัวๆโอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เสียงไม่มี
เคยอดเยี่ยมหายแล้วนะ โอเคไหม
เวลา
เนี่ยเสน่ห์
เวลาเจอหมอคลิปหมอซัน หมอซันให้ทำโน้นทำนี้ ฉันทำไม่เป็น
ต้องมาเจอหน้าใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้สุดยอด
เจอหน้าแล้วหัวเราะ
อืมจริงจริงสุด
สุดยอด
รัว
ยอดจริงคุณหมอจริงขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก
โอ้ดีใจด้วย โอ้ยดีใจด้วย
จริง
ดีใจมาก
แกเดินไม่ได้มานั่นแหละ ก็ จริงๆขาแกไม่มีแรงเลย
โอ้จริงเหรอเนี่ย
เออ ขาแกไม่มีแรงเลย
ๆ ตอนแรกเข็นไปแกยังไม่ยอมลงเลย
เฮ้ยครั้งเดียวเองเนี่ยนะ
ใช่
อ่ะ
โอ
เก่ง
ขนาดเดินแค่นี้ยังไม่ยอมเลยอ่ะ
้ Amazing มากเลย
อืม
มาถ่ายรูปหน่อยได้ไหมสำเร็จได้อีกหนึ่งเคสเดี๋ยวนะยังไงดีวะอย่างนี้ได้ไหมเอออ่ะอย่างนี้ได้
เออ สำเร็จแบบมากๆเลย
หนึ่งสองเดินได้แล้วเอ้
แน่แน่ทำเป็นด้วยไหนบอกว่าทำไม่เป็น
ย ไหนเดินได้แล้วดิเดินได้แล้วเดินได้แล้ว
ชูนิ้ว
เดินได้แล้ว
อืม
ชูออก
เย้
คนไข้ชูออก นี่
ชอบ
ชูออกงี้เอ๊ะ
เดินได้แล้วเย้
จริงจริงนี่เรื่อง
น่ารัก
โอ้
จริง
จัง
สุดยอด ดีใจด้วยนะพี่เฉลียว
จ้ะ
หลังจากนี้จะมีแต่ความสุขนะโอเคไหม
จ้ะขอบ
นะคะ แล้วก็หัวเราะมาเลยเดียวนะไม่ต้องเครียดแล้วนะ
อืม ใช่
เออพอตั้งแต่ปีใหม่เลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ ตั้งแต่ปี
เดินมาที่ปีใหม่เลยเหรอ
เดินไม่ได้ละปีใหม่เลยค่ะ ตั้งแต่นี่นี่
หมอนึกว่านี่จะไม่อีกไม่กี่วันจะปีใหม่แล้วนะเอองั้นปีหน้านี่จะเป็นที่ดีด้วย
ไม่ค่ะ ตั้งแต่เดือนมกราเลยเลยค่ะ
โอ้สุดยอด
ค่ะ
ดีใจด้วย
ใช่
ดีใจไหมครับ
ค่ะ
ดีใจค่ะบอกแล้วต้องมามาหาหมอซันต้องหาย
โอ้
ใช่
ต้องหาย
ดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วย
ยังไงก็ต้องหาย
เออ กลับไปก็เดินเยอะๆเลยนะ
ส่งกำลังใจให้คนไข้
เข้าใจไหม
อืม
ท่านอื่นหน่อยค่ะ
ค่ะ
อ่ะฟู่ๆเลยบอกเขาฟู่ๆ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะ
โอเคดีครับ ดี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 โหสุดยอดอ่ะแล้วหมอนึกว่าเพิ่งเป็น นี่หมอนึกว่าเพิ่งเป็นนะเมื่อกี้คุยเอาเป็นปีแล้วเนาะ
เป็นปีแล้วค่ะ ใช่ค่ะ เป็นปีแล้วค่ะ ที่ที่ที่แกเดินไม่ได้ ตั้งแต่เดือนมกราต้นปีนี้แล้วค่ะ ที่แกเดินไม่ได้เลย
อ่า
แต่ก็ยังช่วยตัวเองได้ก็คือพาเข็นเข็นรถที่เอามานั่นแหละค่ะ
อ่า
แล้วก็เอาไปอาบน้ำแกก็อาบได้อะไรได้
อ่า
แต่ก็จะลุกเดินแกจะอื้อหือแกจะปวดมาก จะเป็นอะไรที่แบบ เห็นแล้วก็สงสารแกแหละอืม
อ่า
เอาพูดตรงๆนะตอนแรกแม่ก็ดูคลิปทุกวันเลยนะ
ครับ
แต่นี่ก็เป็นคนที่แบบว่า เอ๊ะ การฝังเข็มมันจะช่วยได้ไหมใช่
มันช่วยได้ไงเออฝังเข็มช่วยได้ไงเออ
จะช่วยได้ยังไงในเมื่อยาหมออะไรเนี่ยมันก็ยัง
ครับ
ไม่โอเค
ช่วยไม่ได้เลยอ๋อโอเคอ่ะ
เออใช่ อ่าอันนี้คือความคิดของเราเนาะ
อ่าอ่าอ่า
เสร็จปุ๊บอะจนแม่บอกว่ามาเถอะมาเถอะยังไงก็มาเถอะก็เลยนัด
ดูหมอนานยังครับ
โอ้นานไปสองอาทิตย์ได้แล้วมั้ง
อ๋อโอเคอ๋อ
อืม
อ่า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 
ไม่ใช่สองอาทิตย์เป็นเดือน
บางที นอน
เป็นเดือนดูมาเป็นเดือนแล้ว
พอดูเป็นเดือนแล้วใช่เราก็เห็น
นอนดูก็ดู หมอคนโน้นคนนี้ เอ๊ะ พอมากดอีกที
อืม
เด้งขึ้นมาไงไม่รู้
ใช่ใช่ใช่แกดูหมอคนอื่น
อ๋ออ่า
ดูหมอคนอื่นว่ากินอาหารเสริมตัวนี้กินผักกินอะไรอย่างนี้อย่างนี้เสร็จปุ๊บดูไปดูมาก็ของคุณหมอได้เด้งมาหาแก
อ่า ครับครับ อ๋อเออมันคงถึงเวลาหายแล้วมั้ง
เขาเรียกเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนมีบุญสัมพันธ์ต่อกันอะไรประมาณนั้นแหละ
เออเออถึงเวลาหายแล้วมั้งเนาะ
อืมนั่นแหละ
เออเออมีบุญเออใช่
เขาเรียกบุญสัมพันธ์แล้วคลิป
เออ ถ้าดูหมอจริงหมอจะเป็นสายบุญเห็นว่าหมอเป็นสายบุญหมอทำบุญเยอะ
อืม ใช่
อืม
นั่นแหละก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็ลองนัดดู
อุ้ยขนลุกอีกแล้ว
จริง ๆนี่ก็ลองนัดพอนัดพอนัดเสร็จปุ๊บก็มาเลย
โหดีใจด้วยอ่ะ
ตัดสินใจมาเลย
อ๋อทิ้งรถเข็นเลยเนาะไปที่นี่
อืม
อีกแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
พี่เขา
แต่
โอเคป่ะ
พี่เขาเก็บเป็นชิ้น
แล้ว
กลับไปบ้านเดินรัวๆนะใช่
ส่วนแล้ว
ใช่ใช่
ไหมเดินรัวๆนะ
แล้วหลายคนหลายๆคนก็จะบอกว่า
ไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะ
เอ้ย การฝังเข็มแล้วมันจะหายเหรอ การฝังเข็มแล้วมันจะหาย ทุกคนก็จะจะจะอย่างนี้ก็คือ
อ่า
เขาเคยไปก็บางคนเนี่ยเขาไปฝังกับหมอโรงพยาบาลใช่ไหมที่เป็นเป็นหมอแบบฝึกหัดอะไรประมาณนี้แม่ก็เคยก็ไปฝังเหมือนกันนะ
ครับ อืมอืมอืม อ๋อเคยฝังมาแล้วด้วย
แต่ไม่ใช่โรคนี้นะนานแล้ว
อ๋อ
แล้วแกกลับมาก็ปวด
อ่า
ก็บวมกว่าเดิม
อ๋ออ๋ออ่า
อักเสบกว่าเดิมอะไรประมาณนั้นคือหมอเขาฝึกหัดมา
ไม่ขึ้นไปอีกเลย
แกไม่ขึ้นมาหาอีกเลย
ก็ โอเคก็เลยกลัวไปเลย
เออ นั่นแหละ
อ๋อเอาแต่เฮ้ยทำไมรอบนี้เมื่อกี้ไม่กลัวไม่เห็นกลัวเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้เราเราเห็นคุณหมอผลักเรารู้แล้วไงก็คือเป็นความสนใจคุณแม่
อ่า
เราก็รู้เหมือนกันว่าเขากลัวนะเขาก็ถามว่าจะเจ็บไหมเจ็บไหมบอกถามว่าจะเจ็บไหมเอาเข็มมันลงไปมันก็ต้องเจ็บบ้างอะนะแต่ก็ต้องทนนะแต่คุณหมอคงจะมีวิธีการที่ให้เราไม่
อ่า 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 อ่าฮะ
ไม่
ไม่ต้องโฟกัส
ใช่ไม่โฟกัสไปต
อ่า
นะคะเข้ามาก่อนได้นะ
รงนั้น
อ่า
คะ
นะก็เห็น
อ่า
เข้าไหมคะ
แล้วเปิ๊กเปิ๊กเปิ๊กเราอ่ารู้ละอ่า
อ๋อเดี๋ยวเราสักครู่ค่ะ
อ่า
เราก็ชวนคุยอะไรประมาณนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามเจ้าหน้าที่เจอ
เย
เออ
่
ฝังไม่เจ็บ
เย้ขอบคุณ
เออ
เชิญค่ะ
ครับ
เดินได้แล้ว
สั่งไม่เจ็บ
จริง แม่เดินได้แล้ว
เออ
เห็นน้องสาวเขาบอกเขาไปฝังที่ไหนไม่รู้
อืม
เดินได้แล้วอุ้ยดีใจพี่หมอดีใจมากเลยเนี่ย
จริงจริง จริง
เคสสุดท้ายต้อนรับ
จริงจริง
ไม่ไปเลย
ปีนะคะ
ใช่วันนี้สุดท้ายด้วยเหรอคะ
เออเกมไทยใช่
เคสสุดท้ายของปีนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวของปีนี้ เดี๋ยวไทยของปีนี้ใช่
โอเคค่ะมาเดี๋ยวชำระขอบคุณค่ะ
อ๋อสุดยอดโอเคครับสวัสดีครับผมโชคดีครับสวัสดีปีใหม่
ครูส้มเดี๋ยว